นะคะในเรื่องของอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพนะคะอารมณ์มีผลต่อสุขภาพอย่างไรนะคะอารมณ์ มีผลต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะนักเรียนสังเกตนะ อารมณ์เนี่ย มันคืออะไรก็ตามที่มันมากระทบกับจิตใจของเราแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะแสดงพฤติกรรมนั้นออกมาเช่น เพื่อนว่าเพื่อนไม่เล่นด้วย ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ย ไม่ชอบใจละก็จะทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักออกมานะคะ นั่นคืออารมณ์ด้านลบ นะคะถ้าสมมุติว่าคุณครูชมนักเรียนได้รับของรางวัลอย่างเงี้ยหรือพ่อแม่ ซื้อของเล่นให้ใหม่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่นักเรียนจะมีอารมณ์ยังไงลูกมีความสุขนะคะเมื่อเรามีความสุขก็จะแสดงพฤติกรรม ยิ้มแย้มแจ่มใสออกมานะคะดังนั้นอารมณ์ก็คือความรู้สึกที่เกิดจากการได้รับการกระทบจากสิ่งเร้านะคะต่างๆแล้วแสดงอารมณ์แตกต่างกันไปตามสถานการณ์นะคะอ่ะอันนี้คือความหมายเนาะในภาพนี้โรคนับร้อยมีที่มาจากอารมณ์อันนี้นักเรียนดูแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะนักเรียนรู้สึกอย่างไรนักเรียนลองตอบคุณครูนะ แต่คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนหัวใจควบคุมอารมณ์ดีใจ นะคะตับควบคุมอารมณ์โกรธ ม้ามควบคุมอารมณ์วิตกกังวลปอดควบคุมอารมณ์เศร้าโศกเสียใจและไตควบคุมอารมณ์โกรธตกใจนะคะตรงนี้เนี่ยนักเรียนขานักเรียนดูนะ อารมณ์เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพของเราจริงๆยิ่งเราอารมณ์ดีเรามีความสุขหัวใจของเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสหัวใจเรายิ้มได้นะลูกยิ้มได้โดยการที่ส่งรอยยิ้มออกมาให้เราแล้วให้เราแสดงพฤติกรรมออกมาภายนอกนะคะต่อมาถ้าเราโกรธจะทำให้เราเนี่ยปวดหัว เซ็ง วิตกกังวลมันจะทำให้เราเครียดไปหมดเลยนะคะตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง เนาะอ่ะไปต่อนะคะ อารมณ์พื้นฐานของมนุษย์มีอยู่เจ็ดอย่างนะคะดีใจโกรธตกใจวิตกกังวลเอ่อและก็เศร้านะคะในภาพนี้นักเรียนสังเกตเนาะปีศาจมันมักจะมาทำให้เราเนี่ยแสดงพฤติกรรมร้ายๆหรือแย่ๆออกมานะคะเมื่อ มันมาทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเหล่านี้ได้เขาจะมีความสุข เออเมื่อเขามีความสุขแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย แสดงพฤติกรรมไม่ดีออกมานะคะพอเราแสดงพฤติกรรมไม่ดีออกมาเนี่ย คนที่อยู่รอบข้างเราก็ไม่ชอบ พอไม่ชอบนะก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีเพื่อนนะคะอ่ะต่อไป อารมณ์นะคะเราแบ่งเป็นอารมณ์ทางบวกและอารมณ์ทางลบนะคะอารมณ์ทางบวกก็จะทำให้เราเนี่ยกระตุ้นความสุขให้กับเรานะคะเช่นอารมณ์ชอบใจขำดีใจปลื้มใจรักสนุกนะคะเหมือนกับที่คุณครูเนี่ยเปิดเพลงเนาะเหมือนกับที่คุณครูเปิดเพลงนะคะ นะคะ เหมือนกับที่คุณครูเปิดเพลงนะคะ นักเรียนฟังแล้วนักเรียนรู้สึกอยากร้องไห้ไหมล่ะ ไม่เนาะ เขาไม่มีใครฟังเพลงสนุกแล้วร้องไห้เนาะ ถ้าคุณครูเปิดเพลงแบบเนี้ย มีแต่คนอยากจะลุกขึ้นแบบ แดนซ์ใช่ไหม แดนซ์ใช่ปะ แต่ถ้าเราเปิดแบบเพลงเศร้านะคะ มันก็คงจะเศร้าไปตามเพลง แต่ว่าถ้าเราเปิดเพลงสนุก มีใครไหมจะมานั่งร้องไห้ คงไม่มีอะนะคะ อ่ะ ไปต่อนะ อารมณ์ทางลบเนาะ ก็จะแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ออกมา โกรธ เสียใจ กลัว ตกใจนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีอารมณ์ทางลบ มันก็จะทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง เศร้าหมองแบบไหนล่ะ เออ เศร้าหมองแบบนี้ไง พอเราได้ยินเสียงแบบดนตรีช้าๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ เศร้าจังเลยนะคะ เศร้ามากเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ยิ่งเราฟังเข้าไปนานเข้านะคะ บางคนถึงกับถึงกับร้องไห้ออกมาก็มีนะคะ ในช่วงที่เราเศร้าๆ ยิ่งเราทำอะไรแบบฟังเพลงเศร้าไปด้วย หรือทำแต่อะไรซ้ำๆเดิมๆ กิจกรรมที่แบบทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ มันก็จะทำให้มันมีแต่ไม่มีความสุขนะ ความสุขมันก็หมดลงนะ ความสุขมันก็หายไปนะคะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้นักเรียนนะแยกให้ออกนะคะ อารมณ์ด้านบวกกับอารมณ์ด้านลบเนาะ ทีนี้เนี่ยแล้วเราจะจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ยังไงล่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกท้ายคลิปว่าเราจะจัดการยังไงนะคะ อารมณ์ส่งผลดีและผลเสียจริงๆนะคะ ตามที่คุณครูสอนไปเบื้องต้น ข้อดีคืออะไร ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ดูสิ เราดูภาพนี้นะ เด็กยิ้ม เด็กหัวเราะเราก็ชอบนะคะ เจ้าหมูหัวเราะ ฮ่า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  เราก็ชอบ มีความสุขนะคะ พักผ่อนนอนหลับสบาย ยิ่งเรามีความสุข เราจะนอนหลับได้แบบปกตินะคะ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเศร้า มันก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ เป็นที่รักใคร่ของทุกคน คนที่เข้าใกล้ก็จะชอบนะคะ สุขภาพจิตแจ่มใสร่าเริงนะคะ แล้วก็มีแต่คนเข้าหานะคะ ส่วนข้อเสียของอารมณ์ด้านลบคืออะไร อ่อนแออ่อนเพลียนอนไม่หลับก็เกิดอาการง่วง ง่วงก็อยากนอน พอไม่ได้นอนก็หงุดหงิดนั่นเอง เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายอ้วกอาเจียนนะคะ เกิดจากอารมณ์ทางลบทั้งสิ้น ไม่มีใครอยากเข้าหาเลยเนี่ย ดูไอ้เจ้าหัวฟูนี่สิ ไม่มีใครอยากเข้าหาเลย สุขภาพจิตเสื่อมโทรมเป็นโรคจิตโรคประสาท คนที่เป็นโรคจิตโรคประสาทที่ชอบนั่งพูดคนเดียว คือเขาเกิดภาวะความเครียดจนเอ่อไม่สามารถระบายอารมณ์ออกมาได้ ก็เลยทำให้ตัวเองเกิดภาวะจิตไม่ปกตินะคะ อ่ะคราวนี้เสริมสร้างอารมณ์ด้านบวกยังไงล่ะมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ดียังไงล่ะคือเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องโกรธมากเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ยอมรับในสิ่งที่ผิดและรู้จักให้อภัยนะคะ นั่งสมาธิบ่อยๆนะคะฝึกจิตใจให้แน่วแน่นะคะทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความสุขดูหนังฟังเพลงเล่นดนตรีเล่นกีฬากับเพื่อนๆนะคะถ้าเราเครียดมากเกินไปหาที่ระบายอารมณ์เล่าให้คนอื่นฟังบ้างเล่าให้พ่อให้แม่ฟังบ้างเล่าให้เพื่อนฟังบ้างนะคะเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ที่มันขุ่นข้องหมองใจออกไปยิ่งเราเก็บสะสมมากเท่าไหร่ยิ่งส่งผลให้สุขภาพของเราไม่ดีมากเท่านั้นนะคะทำไมบางคนนะ หน้าแก่ ทำไมบางคนอายุน้อยกว่าคุณครูแต่หน้าแก่กว่าคุณครูเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้านิ้วคิ้วขมวดบ่อยๆไงลูกพอคิ้วขมวดหน้าผากย่นพอหน้าผากย่นหน้าแก่เออนะคะคุณถึงบอกว่าคุณไม่อยากแก่คุณไม่อยากโมโหดังนั้นเนี่ยวิธีการจัดการอารมณ์เหล่านี้ก็จะช่วยได้เยอะนะคะและยิ่งอยู่ในยุคโควิดเนี่ยส่งความเครียดให้กับคุณครูมากมายเลยแต่ว่าคุณครูต้องสู้นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเอง มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีภาระงานของเรานะคะในวิชาเรียนของเราบอกแล้วว่าวันนี้เราเรียนไม่ยากเราเรียนไม่เยอะนะคะภาระงานของเราคืออะไร
คือให้นักเรียนนะคะวาดภาพอารมณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ระบุว่า ภาพนั้นน่ะนะคะมีความรู้สึกอะคืออะไรเช่นโกรธนะคะแล้วอารมณ์โกรธเนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพด้านใดก็ต้องด้านลบถูกไหมคะแล้วด้านลบเนี่ยมันทำให้สุขภาพนักเรียนเป็นอย่างไรเช่นเครียดความเครียดทำให้นักเรียนปวดหัวปวดหัวแล้วทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยนะคะนี่คือตัวอย่างนะเด็กๆลองคิดดูนะคะหรือลองวาดภาพดูแล้วใส่คำตอบให้ถูกต้องได้เลยนะคะ วันนี้ในวิชาสุขศึกษานะคะในเรื่องของอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพก็ขอจบลงเพียงเท่านี้และนักเรียนอย่าลืมส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะคะนักเรียนคนใดที่ยังค้างงานเก่าอยู่ก็ส่งงานคุณครูด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะคะเรียนหน้าสวัสดีค่ะ